สวัสดีค่ะ นิตามาแล้วค่ะ วันนี้ day ที่ 13 นะ ของเส้นทางรวยเวอร์ชัน2 ค่ะ นิตานะคะเป็น VIP ของ TSW ค่ะนะคะ กระโดดเข้ามาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด แล้วก็ทำแบรนด์ของครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะเป็นระบบขายของออนไลน์ค่ะ ขายระบบนะคะ แต่ว่า ระบบนี้นะคะ มีการตลาดเหนือมนุษย์ก็คือเรียนกับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ โดยตรงเลยนะคะ ใครที่สมัครระดับต่างๆใน TSW นะคะ ก็จะได้เรียนในคอร์สต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น small medium VIP Super VIP นะคะ มีคอร์สเรียนสอนออนไลน์ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ ว่าคุณจะเข้ามาสู่โลกออนไลน์ได้ยังไงวันนี้นะคะ เมื่อคุณเข้ามาเรียนรู้ระบบแล้วอย่างแรกเลย คุณต้องมีความเชื่อมั่นในระบบค่ะ ว่าจะสามารถทำให้คุณรวยได้ เมื่อคุณเชื่อมั่นในระบบคุณต้องเรียนรู้เป็นอันดับหนึ่งค่ะ เรียนรู้และลงมือทำด้วยความสุขค่ะ เพราะการใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูด ดึงดูดเรื่องราวดีๆ ดึงดูดการขาย ดึงดูด ผู้คนดึงดูดทีมงาน ดึงดูดลูกค้า มันต้องใส่ความรู้สึกดีๆ และสนุกกับการเรียนรู้ค่ะ คลิปของครูสิตานะคะ ไม่ว่าจะเป็น อาหารกับ 21 วันนะคะ เรียนหน้า Facebook พระสิตาศักดิ์สิทธรากุลนะคะ หรือในเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ 3 อย่างนี้นะคะ มีให้คุณเรียนรู้มากมายค่ะ และครูออกมาสาบานค่ะ ว่า ระบบนี้นะคะ สร้างเพื่อคนทั่วโลกเลย ที่จะสามารถลืมตาอ้าปากได้นะคะนะ ระบบนี้ครูออกมา สาบานอะว่าทำเพื่อทุกคนอะ ญาติพี่น้องเรายังไม่เคยมาสาบานให้เราเลยคนรัก หรือใครก็ยังไม่เคยสาบานเพื่อเราเลยจริงไหมลองเชื่อและใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดควบคู่ไปกับการขายของออนไลน์ โดยใช้ระบบ TSW นี้ดูนะคะ ถ้าคุณยังไม่เชื่อก็ลองไปดูฟรีๆก่อนก็ได้ เพราะครูสิตามีสอนมากมายนะคะ หลายคลิปหลายตอนใน TikTok ใน YouTube ใน Instagram นะคะ มีมากมายเลยค่ะ เข้าไปเรียนรู้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจ เพื่อจะมาสมัครเป็นสมาชิก TSW ก็ได้นะคะ เมื่อเชื่อแล้วค่ะ คุณต้องมีความอดทนในการลงมือทำค่ะ อดทนว่าวันนึงมันจะเป็นของฉัน สักวันหนึ่งมันจะเป็นของฉัน และฉันทำด้วยความสุข ฉันทำด้วยความรักค่ะ บนโลกออนไลน์นี้นะคะ มีมากมายนะคะ ไม่ว่า จะใส่ความรู้สึกอะไร คุณก็จะดึงดูดเรื่องนั้นมา วันนี้ลองมาเรียนรู้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดดูนะคะ แล้วใช้กับการขายของของคุณค่ะ คุณจะสามารถสร้างตัวตนได้ในแบบของคุณได้ง่าย ๆ สบาย แค่เข้ามาเรียนรู้ค่ะ ไปกันแล้วนะ บ๊ายบาย